ทำไมเธอมีสองสามคนล่ะ
ก็มีคนคุยไงมีคนคุย
อ้าว
พี่เฟซเกตเกตไม่ได้มีพี่อยู่ในบนโลกออนไลน์นะ
เออ
มีคนทักมาจีบเกตวันหนึ่ง3 คน 4 คน
เอาแล้วก็พี่ก็มีเหมือนกัน
สวัสดีค่ะทุกคน พักเรื่องเสียกันไว้ก่อนนะคะ วันนี้นุ่นมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำไปดูกันเลย ใครที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆ ที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้ร่างกายเราป่วยง่าย และที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็ต้อง เจ้าตัวนี้เลยBoomVitC นะคะ เพียงทานวันละ 1-4 เม็ดนะคะ สามารถพกพาไปได้ทุกที่แล้วก็สามารถเคี้ยวได้เลยค่ะ มีสารสกัดจากผลไม้อย่าง Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้ม 30-80 เท่า รวมไปถึงวิตามิน B1 B6 B12 แล้วก็ D3 ที่มีส่วนช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันและระบบประสาท นอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วนะคะ ยังช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส ลดการเป็นสิว และแถมยังป้องกันแสงแดดได้อีกด้วย และที่สำคัญไม่กัดกระเพาะและไม่ทำลายสารเคลือบฟันด้วยนะ